เสียงอ่านหนังสือพระบรมมหารัตนเทวราชโองการ ตำหนักที่ 7 ไท่ซันหวัง ตำหนักที่ 7 ไท่ซันหวัง ปกครองตาปะมหานรก ตั้งอยู่ณทิศตะวันตกเฉียงเหนือของใต้โคกฐานหินในมหาสมุทร มีพื้นที่กว้างยาว 500 โยชน์ และตั้งอีก 16 อนุนรกไว้รอบด้าน ซึ่งมีดังต่อไปนี้ 1. ชื่ออนุนรกทุบจมูกกลืนเลือดกำเดาตัวเอง 2. ชื่ออนุนรกแหวกอก 3. ชื่ออนุนรกเจาะน่องบ่อเพลิง 4. ชื่ออนุนรกง่ามไม้คัดผม 5. ชื่ออนุนรกสุนัขกัดกระดูกต้นคอ 6. ชื่ออนุนรกร้องไห้โฮบนฐานสุนัขเหล็กร้อน 7. ชื่ออนุนรกผ่ากะโหลกเปิดหน้าผาก 8. ชื่ออนุนรกย่อตัวทูลหิน 9. ชื่ออนุนรกนกเป้าจิกหมูป่ากัด 10. ชื่ออนุนรกถลกหนังให้หมูลาก 11. ชื่ออนุนรกไม้ไผ่แขวนขา 12. ชื่ออนุนรกตัดลิ้นเจาะแก้ม 13. ชื่ออนุนรกลากไส้ 14. ชื่ออนุนรกล่อเหยียบหมูป่ากัด 15. ชื่ออนุนรกรางเหล็กเผาลวกนิ้วมือ 16. ชื่ออนุนรกกระทะทองแดง ชาวโลกที่ใช้รกสายรกมากลั่นเป็นยา ค่าใช้จ่ายในการกินเหล้าเมายามากกว่าค่าใช้จ่ายของชีวิตประจำวัน ปล้นสะดมใช้กลอุบายหลอกล่อซื้อขาย โจรกรรมหลุมศพขโมยเสื้อผ้าเครื่องประดับของคนตาย นำโครงกระดูกไปทำยา ยุยงใส่ร้ายให้ผู้อื่นทะเลาะวิวาท ญาติมิตรพรากจาก นำสะใภ้เลี้ยงไปขายเป็นเมียน้อยผู้อื่น ปล่อยให้เมียตัวเองนำลูกสาวไปกดน้ำตาย หมกฆ่าทารกแอบคลอด ยักยอกเงินร่วมพนันเพื่อน เป็นครูบาอาจารย์แต่ไม่ตั้งใจเข้มงวดในการสอน ทำให้ลูกหลานเขาเสียหาย ไม่ว่าเรื่องใหญ่เล็ก เอะอะก็ทุบตีทำร้าย ลูกศิษย์ลูกน้องสาวใช้ จนทำให้บาดเจ็บภายใน รังแกรีดไถคนในหมู่บ้าน แกล้งทำเป็นเมาเหล้าแล้วเสียมารยาท ผิดทำนองคลองธรรมต่อครูบาอาจารย์และญาติผู้ใหญ่ ปากคอเราะร้าย ใช้วจียุยงใส่ร้ายทำลายผู้อื่นเป็นอาจิน ข้อหาดังกล่าวนี้ตรวจสอบให้ละเอียด จากตาปะมหานรกนี้ จ่ายส่งไปยังขุมนรกเล็กๆต่างๆ รับโทษจนครบวันกำหนดจึงส่งต่อไปตำหนักที่ 8 ตรวจตราอีกครั้ง ยารักษาโรคของมนุษย์อะไรที่ไม่ควรนำมาใช้ ใครที่ใช้สัตว์ปีกสัตว์บก สัตว์น้ำ แมลงที่เป็นๆ มีชีวิตอยู่นำไปฆ่าแล้วเอามารักษาโรค ก็นับว่าเป็นผู้มีจิตใจโหดเหี้ยมแล้ว ไฉนผู้ที่นำเอารกสายรกมาปรุงแต่งเป็นยาอมฤตยู ยิ่งแสดงจิตใจคนนั้นเลวทรามแค่ไหน กินสิ่งโสโครกต่ำต้อยเหล่านี้ ลิ้นและปากก็ไม่ต่างจากช่องสังวาสของสตรีเพศ ถึงช่วงมีชีวิตอยู่ได้สร้างกุศลกรรมไว้มาก ถ้าไปสวดมนต์ท่องคาถาแล้ว ไม่เพียงแต่ไร้บุญกลับจะมีบาปมหันต์ พระกสิติคันโพธิสัตว์เจ้าย่อมไม่ให้อภัย ผู้ใดได้รับรู้ถึงข้อตักเตือนนี้ ควรรีบละเว้นการปฏิบัติ มีแต่ปลดปล่อยสิ่งมีชีวิตนับล้าน หรืองดเว้นการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ชำระปากทุกเช้าและหมั่นสวดภาวนาพระนามของพระพุทธโพธิสัตว์เจ้า ถึงเวลาใกล้สิ้นชีพิตักไสย จะมีสุทธกรรมเทวทูตนำตะเกียงมาชำระสิ่งโสโครกเน่าเหม็น และโทสานุโทษเก่าก่อนให้หมดสิ้น ในโลกมนุษย์ มีการโจรกรรมศพที่ถูกไฟคลอกตาย และศพของทารกที่แม่แอบคลอดทิ้งไว้ไปปรุงยา โจรกรรมโครงกระดูกเพื่อค้าขายทำยาโครงกระดูกที่แข็งแกร่ง ค้าขายทำเครื่องใช้ไม้สอย กระดูกที่ผุกร่อน บดเป็นผงใช้ในเตาเผา คนประเภทนี้อยู่ในโลกมนุษย์ถึงทำความดี แต่เมื่อถูกจับมานรกภูมิแล้ว จะนำความดีมาชดเชยความผิดไม่ได้ พญายมราชจะไม่ให้ลดโทษ ต้องถูกจ่ายมายังตาปะมหานรก หรือจ่ายให้นรกเล็กๆต่างๆ รับโทษจนครบ แล้วแจ้งเรื่องไปยังตำหนักที่10 ระบุช่วงถูกส่งไปเกิดเป็นมนุษย์ ต้องถูกตัดหู ตา ปาก จมูก มือเท้าหรืออย่างใดอย่างหนึ่ง ต้องให้เกิดเป็นคนไม่สมประกอบ 1-2 รายการ เพื่อเป็นโทสานุโทษของกฎแห่งกรรม ถ้าหากมนุษย์คนไหนเคยทำบาปกรรมนี้ไว้ รู้สึกสำนึกผิด ยอมชำระบาป และไม่ทำผิดอีกต่อไป เมื่อพบคนทุกข์ยากลำบากเสียชีวิต ซื้อโลงศพบริจาคหรือหมั่นช่วยจัดการเก็บศพฝังศพ เมื่อตัวเองสิ้นชีพิตักไสย เทพเจ้าเตาจะแต้มจุดสีดำ1จุดไว้บนหมายเรียกมรณะของยมทูต ถึงเวลานั้นจะได้ละเว้นโทสานุโทษของกฎแห่งกรรมนี้ ในโลกมนุษย์ ช่วงเกิดทุพพิกภัย เกิดภัยแล้งจนขาดอาหารการกิน คนขาดแคลนอาหาร จะนอนตายเป็นเบือ บางคนยังไม่หมดลมหายใจก็ถูกคนใจบาปตัดเนื้อไปทำไส้ขนม ไส้ซาลาเปาขายให้คนกิน คนใจบาปหยาบช้า ค้าขายแม้กระทั่งเนื้อมนุษย์เช่นนี้ ตายแล้วเมื่อถูกส่งมาถึงนรกภูมิ พญายมราชจะสั่งลงโทษรับทุกข์ทรมานพิเศษ 49 วัน เพิ่มโทษขุมนรกต่างๆทุกรายการ รับโทษทันจนครบแล้ว แจ้งเรื่องไปยังตำหนักที่ 10 ลงทะเบียนส่งเรื่องกลับไปยังตำหนักที่ 1 บันทึกลงในสมุดเกิดดับ ระบุหากเกิดในวิถีมนุษย์ต้องระกำลำบาก ตายด้วยความอดอยาก เกิดในวิถีชีวิตสัตว์ แม้เห็นอาหารที่ทิ้งขว้างไว้ก็ยากที่จะกินเข้าปาก อดอยากจนตาย นอกจากวิญญาณบาปเหล่านี้ไม่อนุญาตให้ชดเชยโทสานุโทษของชาติหน้าแล้ว พวกที่หลงกินเนื้อคนโดยไม่รู้ เมื่อรู้แล้วยังไปกินอีกก็ต้องรับโทษให้ชาติหน้าเกิดเป็นมนุษย์ หรือเกิดเป็นสัตว์ต้องลำคอตีบบวม ถึงท้องจะหิวกระหายแค่ไหน น้ำและอาหารก็กลืนไม่ลงอดอยากจนตาย ถ้าผู้ที่หลงกินเนื้อคนเมื่อรู้แล้วไม่กลับไปกินอีก ย่อมมีการให้อภัย ถ้าเจอปีที่เกิดทุพพิกภัย บริจาคเงินช่วยภัย หรือหุงข้าวต้มแจกอาหารแจกข้าวสารให้คนจน ต้มน้ำขิงน้ำถั่วต่างๆ ตั้งไว้ตามทางสัญจร ช่วยเหลือผู้คนยามยาก ถ้าสามารถทำให้คนอื่นรับผลประโยชน์จริงแท้นี้ ไม่เพียงแต่สามารถชดเชยความผิด ข้อหาดังกล่าวนี้แล้วยังได้เพิ่มอานิสงส์ชาติปัจจุบัน เพิ่มพูนอายุวาสนาแก่ชาติหน้าโดยไม่รู้ตัว ข้อหา3ข้อข้างต้นนี้ 2ข้อเป็น ญัตติประชุมของเหล่ายมบาลฝ่ายบุญและฝ่ายบู๊ในตำหนักข้าพเจ้า อีกหนึ่งข้อมาจากการดำริของเจ้าหน้าที่มหานรก ทูลร่วมเข้าพิจารณาในการประชุมของตำหนักนี้ เราจึงสั่งการบันทึกญัตติ3ข้อนี้ ร่างโดยผู้พิพากษาตุลาการนรก ทูลเกล้าแด่เง็กเซียนฮ่องเต้เทวราชเจ้า ได้รับโปรดเกล้าให้นำญัตติที่เสนอร่วมบันทึกลงในเทวราชโองการ รับสั่งให้เสนอชื่อคณะพิพากษาตุลาการนรก เพื่อพิจารณาเลื่อนขั้น เทวราชเจ้ายังได้รับสั่งว่ากรรมชั่วของมนุษย์ เหล่าทวยเทพควรพิจารณาเป็นข้อๆ หากว่าเรื่องราวที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับการทหาร การปกครอง ราชการ พิธีการ กฎข้อห้ามต่างๆที่มนุษย์บัญญัติขึ้นเอง ที่ไม่สามารถรู้หมด ให้ใช้กฎหมายข้อบังคับของแต่ละประเทศ แต่ละมหากษัตริย์ ของสี่ทวีปใหญ่ในโลกมนุษย์ทงทัน ถ้ามีการหลบหนีพัวพันทำให้ผู้อื่นลำบาก สั่งการสารวัตรรีบรายงานต่อผู้บังคับบัญชา ข้อขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมรับพระราชโองการ ณ ที่นี่เมื่อถึงวันแรม 12 ค่ำเดือน 3 ชาวโลกท่านใดสำนึกบาปถือศีลกินเจ และสาบานตนขอขมาไปยังทิศเหนือ ว่าต่อจากนี้ไปจะละเว้นการทำบาป และคัดลอกหรือจัดพิมพ์หนังสือเทวราชโองการทั้งเล่ม เพื่อตักเตือนชาวโลก อนุญาตไม่ต้องมารับทุกข์ในขุมนรกต่างๆแห่งตำหนักนี้